กลุ่มโจรใต้ลอบใช้เครื่องยิงระเบิด M79 ซุ่มโจมตีฐานเจ้าหน้าที่2จุดรวดช่วงกลางดึก จุดแรกเกิดบริเวณฐานปฏิบัติการ3ฝ่าย บ้านลีมาปูโระ หมู่ที่3 ตำบลมาโงยซิแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่อาสาชุดคุ้มครองตำบล และอาสาสมัครฐานพราน บาดเจ็บรวม2นาย นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะลา นอกจากนี้ในเวลาใกล้เคียงกัน ยังเกิดเหตุคนร้ายใช้เครื่องยิงระเบิด ยิงถล่มฐานปฏิบัติการ หมวดเฉพาะกิจ หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ 13 บ้านลือมุ หมู่ที่ 8 ตำบลกงปีนัง อำเภอกงปีนัง จังหวัดยะลา แล้วใช้อาวุธปืนกราดยิงเข้าไปในป้อมตำรวจ หน้าสภ.กงปีนัง แต่ไม่มีใครได้รับอันตราย มีรายงานด้วยว่าก่อนเกิดเหตุ 2-3 วัน ช่วงกลางดึก เจ้าหน้าที่ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนไม่ทราบฝ่าย ขึ้นมาบินวนอยู่เหนือรอบฐาน คาดว่ามาคอยสอดส่องความเคลื่อนไหว เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจพบ ใช้ไฟฉายส่องดูก็รีบบินหนีหายไปในความมืด